สวัสดีครับทุกท่านครับ หลายคนพอส่งลิงก์เข้าไปให้แล้วก็ยังเข้าห้องประชุมไม่ได้อีกนะครับ ส่งสมมติ upline หรือผู้นำส่งให้ท่านไปทางไลน์นะครับ กรณีที่คนยังไม่มีร้านนะครับ หรือจำร้านตัวเองไม่ได้ก็เข้าผ่านส่วนกลางก่อนนะครับ แตะเข้าไปบางที upline ส่งเข้าไปให้ทางไลน์นะครับ ส่งลิงก์ไปให้ทางไลน์แล้วหลายคนก็จะมาเข้าระบบตรงนี้เลยนะครับ มันอาจจะยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบไลน์ความนโยบายของไลน์เนี่ย มันอาจป้องกันไว้ เพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนไปเปิดตรงนี้ครับ ถ้าเป็น iPhone มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ แตะตรงนี้จะเปิดด้วย Safari หรือเปิดด้วย Chrome ก็แล้วแต่นะครับ มันเปิดด้วย เบราว์เซอร์ของ Line ไม่ได้แอปพลิเคชันของ Line ไม่ได้นะครับ มันเปิดเว็บไซต์ได้จริง แต่พอเข้ามันอาจจะมีปัญหานะครับ วิธีแก้ก็คือเราต้องเปิดด้วยเบราว์เซอร์อื่นนะครับ แตะเข้าไปแล้วก็เปิดด้วย Safari แบบนี้นะครับ เปิดลิงก์เมื่อกี้ด้วยระบบ เบราว์เซอร์ของ Safari นะครับ หรือไม่ก็ Google Chrome แต่เปิดด้วย Line มันอาจจะเข้าไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งไลฟ์ Facebook ก็แล้วแต่บางทีเข้าโดยตรงจาก Line เลยเนี่ยมันเข้าไม่ได้นะครับ วิธีแก้ก็คือเปิดด้วย Safari ถ้าเป็นใน iPhone นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Android ก็เปิดจาก Google Chrome นะครับ แล้วค่อยมาแตะตรงนี้ โอเคนะ iMeeting แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็เข้าไปปกติ แต่ถ้าระบบมันเตือนแบบนี้นั่นแสดงว่าห้องประชุมยังไม่เปิดนะครับ หรือบางทีเขาก็เลิกประชุมไปเรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะถ้ามันเตือนแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเปิดเข้าไปเมื่อกี้คลิกปุ่มเมื่อกี้เรียบร้อยนะครับ พอแตะเข้ามาเนี่ยแล้วก็มีรูปวิดีโอเราขึ้นนั่นแสดงว่าโอเค ห้องประชุมเขาเปิดอยู่ อันนี้คือวิธีแก้ปัญหากรณีเปิดจากลิงก์จาก Line นะครับ ให้เราเปิดด้วยเบราว์เซอร์อื่น อันนี้เปิดด้วย Safari โอเคเนาะทีนี้อีกตัวหนึ่งถ้าย่อกลับไปที่ Line เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับที่เปิด Line ขึ้นมา แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมติ upline ส่งไลน์มาให้เราแบบนี้ครับ ส่งแบบนี้เรา Copy แบบนี้ครับ คัดลอกก่อนก็ได้นะครับ วิธี safe ที่สุดเลยคือกดแบบนี้คัดลอก แล้วก็ไปเปิดที่โคมเลยครับ ไปหาโคม เห็นไหมครับ ไปแตะที่โคม แล้วก็เอาตัวเมื่อกี้ วางเลยครับ วางที่โคมนะครับ วางที่เบราว์เซอร์โคมนะ ไม่ต้องเปิดจากไลน์โดยตรงนะครับ แล้วก็กดไป อันนี้เราเปิดด้วยโคม เมื่อกี้เราเปิดด้วย Safari เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ค่อยเข้ามาแตะตรงนี้เพื่อเข้าสู่ระบบ ในการเข้าห้องประชุมต่อไป นี่คือวิธีแก้การเข้าจากไลน์โดยตรงนะครับ มันเข้าไม่ได้ มันต้องเข้าด้วยเบราว์เซอร์ Chrome หรือไม่ก็ Safari โอเคเนาะ ตามนี้นะครับ นี่คือวิธีการ แก้ไขปัญหาในการที่เข้าห้องประชุมไม่ได้ครับ